สวัสดีครับ MOD Post ทริปนี้ก็ไปกันอีกแล้วครับ
มาสั่ง
มุ่งหน้าสู่ จังหวัด น่านนะครับทริปนี้ ไปดูกันครับว่าผมจะไปที่ไหนกันบ้างครับ
แวะซื้อข้าวครับ
ตอนนี้เรากำลังเดินทาง ขึ้นไปยังอุทยานแห่งชาติขุนสถานนะครับ ไปดูกันครับผม ครับตอนนี้เราก็มาถึงอุทยานแห่งชาติ ขุนสถานนะครับ ก็ฝนกำลังลงเม็ดครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ลานกางเต็นท์ที่2นะอุทยานแห่งชาติขุนสถานครับ นี่
มาถึงกลางเต็นท์เสร็จ
วิวสวยมาก
เรียบร้อยนะครับ เราก็เดินดูชมวิวชมบรรยากาศ ที่อุทยานนะครับ ค่าเข้า2คนรวมแล้ว120บาทครับทริปนี้เราก็มากับ เจ้า CB 300ของผมนะครับ รถคันใหม่ นี่ครับเก็บภาพบรรยากาศครับ ลมก็แรงนะครับ นั่งเล่นนั่งดูอะไรกันครับ จนนี้นะครับฝนก็เริ่มมานะครับ ไปดูกันครับผม
ครับตอนนี้ก็บรรยากาศที่ ขุนสถานนะครับ ฝนก็ลงเม็ดนะครับ เราก็อยู่ ลานกางเต็นท์เรา หมอกสวยงามมาก ฝนก็โปรยครับ แล้วก็กับข้าวเสร็จแล้วครับ นั่งกินในเต็นท์แล้วครับ น่ากินมาก ครับบรรยากาศ หลังกินข้าวเสร็จเรียบร้อยครับ เราจะเอาขยะไปทิ้งครับ ข้างหน้าหมอกสวยมากครับ ฟุ้งนะครับ อากาศก็หนาวนะฮะลมก็พัดครับ ที่ขุนสถาน จังหวัดน่านนะครับนู่น นี่ครับคนก็มากางเต็นท์เยอะอยู่ครับ
นี่นะครับบรรยากาศค่ำคืน ของอุทยานแห่งชาติขุนสถานครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ พักผ่อนครับวันนี้ ไปเจอกันทีพรุ่งนี้ครับ ตอนเช้า ครับก็บรรยากาศยามเช้าที่อุทยานแห่งชาติขุนสถานนะครับ หมอกสวยมากนะครับ เพราะว่าฝนตก ไปเมื่อคืนนะครับ เช้านี้ก็เก็บภาพบรรยากาศครับผม แบตโทรศัพท์ผมก็หมดนะครับ ไม่ได้ถ่ายอะไรไว้มากนะครับ ครับนี่ครับภาพบรรยากาศยามเช้า ทะเลหมอกสวยมากจริงๆนะครับ ต้องไปกันดูนะครับ อุทยานแห่งชาติขุนสถาน ครับ ลงจากอุทยานแห่งชาติขุนสถานเราก็จะไป ม่อนเด้งม่อนแก้ว
ครับ
ที่จังหวัดแพร่นะครับ
จากที่ออกมาจากอุทยานแห่งชาติขุนสถานนะครับ ก็มาแวะที่นี่ครับ ข้างทางนะครับ ศาลา พักรถก่อนครับ แล้วก็ ทอดทำอะไรกินกันครับ เดี๋ยวไปเจอกันอีกที ม่อนเด้งม่อนแก้วครับ
มาถึงกันแล้วนะครับ วนอุทยานม่อนเด้งม่อนแก้วนะครับ กางเต็นท์ฟรีครับ ครับกางเต็นท์เสร็จที่เรียบร้อยครับนู่นครับ เต็นท์เราอยู่ตรงนู้นครับ 400 เมตรครับ นี่ขนาดแค่400 เมตรฮะ แต่วิวก็ ถือว่าโอเคครับ จุดชมวิวม่อนเด้งม่อนแก้วนะครับ มันจะมีอีกที่นะครับ มันจะคล้ายๆแพะเมืองผีนะครับ นี่ครับจุดชมวิวดอยม่อนแก้วนะครับ นั่งกินอะไรกันครับ กี่โมงแล้วนะตอนนี้ บ่าย 2นะครับ ดีไม่ดีตอนเย็นเราอาจจะออกไปดูอะไรกินอีกทีครับ เงียบสงบมากนะ ค่ำคืนนี้ที่วนอุทยาน ม่อนเด้งม่อนแก้วครับ เงียบมากครับกางเต็นท์ฟรีนะครับ ยามเช้า
ค่ะ ตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะคะ
ครับก็ฝากกดไลค์กดติดตาม กดถูกใจให้มดโพสต์ด้วยนะครับ เที่ยวเฉพาะวันหยุดครับ ขอบคุณครับ